เตรียมตัวออกเดินทางได้ สามสองหนึ่ง
ประมาณ สิบสอง ปีแล้วพี่ สิบสอง ปีครับ ตรงนี้ก็หลังปีใหม่ก็ประมาณ แปด เดือน ก็จะเป็นพวกแกงส้ม ก็คือเป็นอาหารใต้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แกงส้มคั่วกระดูกหมู ผัดสตอ ผัดหนอเหลียง อ่า และทีเด็ดช่วงนี้ก็จะมีจับปะดะทอด
เตรียมตัวออกเดินทางได้ สามสองหนึ่ง
เอาเลยคั่วกระดูกหมูนี่แน่นอนสุดที่หมดทุกวัน ที่เหลือก็จะเป็นปกติหมูทอดนี่ก็จะหมดทุกวัน ไก่ทอด ปลาทูทอด น้ำพริก ผักสดน้ำพริกเรามีฟรีพร้อม คือผักทานไม่อั้น น้ำพริกทานไม่อั้น ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ เมนูก็เนี่ยรู้ได้เลย พวกต้มมะระไก่ต้มขมิ้น ต้มข่าไก่เราก็จะหมุนเวียนกันเรื่อยๆ
สามสองหนึ่ง
ของดีหมด ของเกรดเอหมดเลย แม่จะไปตลาดทุกวัน สิบโมงเสร็จ หมดทุกอย่าง
ก็มาถึงร้านไม่เกินตีห้าครึ่ง หลังจากจ่ายตลาดก็คือเราจะไปกาดทุกวัน วัตถุดิบเราจะซื้อใหม่ทุกวัน เราไม่มีการสต็อกของ
มีโปรโมชั่นซื้อแกงสามถุงแถมน้ำพริกผักหนึ่งชุด ไม่ห่วงผักฟรี พอเขากินได้เราอยู่ได้ก็พอไม่คิดอะไรมาก
ข้าวสุกก็พร้อมทาน แต่อาหารก็จะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ประมาณ สิบโมงเช้าก็คือจะเสร็จหมดละ หกโมงเช้าถึงประมาณ สี่โมงเย็น ทุกวันไม่มีวันหยุด ก็ถ้ามาจากบิ๊กซีก็เลี้ยวขวาเพื่อจะไปกาดแม่เหีย อาจจะอยู่ติดตรงข้ามหมู่บ้านศิวลี แล้วก็ศิริเล็ก จะติดถนนซ้ายมือเลย เห็นชัด ก็ มาเที่ยวเชียงใหม่ก็แวะมาแล้วกันครับ อยากทานอาหารใต้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> คือใต้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาได้เลยครับ
สามสองหนึ่ง